บายดีทุกคน มื้อนี้นุชเข้าป่าเด้อพี่น้อง สิเข้าป่าพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ ไปลุ้นนำกันว่าสิได้หน่อไม้บ่พี่น้อง มีแต่ป่าแต่ดงเห็นบ่พี่น้อง มาแต่เช้า มาลองเบิ่งสิมีหน่อไม้บ่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเด้อว่าสิได้หน่อไม้บ่ เข้าป่ามาหาหน่อไม้ บ่อนเก่าหาตอนนั้นแหละ ก็ลองไปเบิ่งว่ามันสิมีบ่ ไปพี่น้อง เด้พี่น้อง พี่น้อง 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 คือสิบ่มีคนหาเนาะพี่น่ะ พี่น้อง คือสิตั้งแต่มื้อนั้นแหละเนี่ย คือสิบ่มีไผมาหา เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้หน่อบงเด้อพี่น้อง บ้านนุชเพิ่นเอิ้นหน่อบง แต่บ้านอื่นเพิ่น นุชบ่ฮู้เอิ้นหน่อหยังเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย เข้ามาแล้วมียุงโลด เดี๋ยวนุชสิหักเอาแหนงหน่อจังซี่เด้อ โอ้ย ยามนี้แหนงอันนี้แหละแซ่บพี่น้อง เห็นบ่ นี่มากับพ่อใหญ่ น้องสาวบ่ได้มา แค่นั้นน้องสาวมาหักหน่อนี่ โอ้ คักพี่น้อง แหนงหน่อ พี่น้อง บางอันเอายากนุชก็บ่ได้หักให้พี่น้องเบิ่งเด้อ มันยาวละ ตัวใดที่นุชเอายากนุชก็บ่ได้หักให้เบิ่ง ยุง มด แหนงหน่อไม้ นี่พี่น้อง ยามนี้ก็มีแต่แหนงจังซี่แหละพี่น้อง มา ขอโทษเด้อ ลายหูลายตาเด้อพี่น้อง แหนงมัน ได้สองหน่อบักใหญ่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย อ๋อ ยาก จับผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง สองหน่อนี่ก็พอแกงละ เฉพาะแต่สิแกง สองแหนง งาม ตัวนี้มันยาวไปแล้ว เอาบ่ได้ละ ว้าย ซุมนี้มายามใดบ่เคยผิดหวังพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ แหนงมัน แหนงมันทางนั้นพุ้นน่ะ พุ้น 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 พ่อใหญ่ หักลงมา เกาะลงมา วางไว้หั่นแหละ เกาะพุ้น พุ้นนั่น ຄ່ອຍໆເກາະ ເກາະຈຳໆກົກມັນແດ່ ມັນຈຶ່ງຄ່ອຍໄດ້ບ້ອງມັນ. ພໍ່ໃຫຍ່ເກາະເທິງ ນຸດຊິອັນຫັກຢູ່ລຸ່ມ. ໂອ້ຍ ສະອອນ ຄ່ອຍ. ມາສຸດແລ້ວກໍເອົາຊຸມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນຶກບໍ່ມີໄມ ສຽງດັງກອກໆແກກເນາະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນ້ອງສາວບໍ່ມານຳ ພໍ່ໃຫຍ່ລາວຫັກໜໍ່ບໍ່ເປັນ. ຫັກເປັນຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຊິບໍ່ໄດ້ຍອດບ້ອງມັນ. ວ້າຍ ພີ່ນ້ອງ ສະອອນ. ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໜໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ສົງໄສບໍ່ມີໃຜມາ ຕັ້ງແຕ່ນຸດມາແຕ່ຕອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍບໍ່ມີໃຜມາເລີຍ. ເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຊຸມດຽວໄດ໋ນີ້ ເຫັນບໍ່? ຊຸມດຽວໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ໃຫຍ່ກຳລັງເກາະອີກ. ໜໍ່ຕ່ຳ ພີ່ນ້ອງ ນຸດຈະແມ່ນທໍລະມານພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ບັກຫຼາຍ ແຕ່ວ່າມັນໜາມນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວມັນກໍບໍ່ມີບ່ອນເຂົ້າ. ນີ້ ໃສ່ລະປາຍມັນ. ອ້າຍ ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິອອກລະ. ມັນຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ຝົນກໍຊິຕົກ. ຫຼາຍຫູຫຼາຍຕາເດ້ພີ່ນ້ອງ ຈັບມືດຽວ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ຫງຽນຢູ່ເທິງຟ້າພຸ້ນເນາະ ຍາມນີ້. ພີ່ນ້ອງເຫັນໜໍ່ນີ້ບໍ່? ເຫັນບໍ່ເດ? ມັນຂຶ້ນແລ້ວມັນກໍຈະໂຄ້ງ ໂຄ້ງຂຶ້ນຮອດພີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ ເດ້ ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຫູຫຼາຍຕາເດ້. ເອົາ ນຸດກໍຊິເອົາຈັ່ງຊີ້.
เอาอยู่ใส่เนาะ เอาอยู่นี่ เออ มันคดแล้วมันจะเป็นแมงพี่น้อง โอ้ เสียดายเนาะ นุชนานมาโพดพี่น้อง นุชก็สิว่ามีคนมาหาแล้ว ตอนนุชมาหาแล้วก็สิคิดว่าสิมีคนมานะพี่น้อง มือเดียวบ่จักถนัด หนามมันหลาย แบบนี้ต้องมีคนถือกล้องเด้อพี่น้องเนาะ แหนงมันก็หลาย พุ้นเนาะ หาหน่อยามนี้ต้องเอาแหนง คันบ่เอาแหนงแล้วบ่ได้ ยุงก็บักหลาย ฝนตกได้เด้อพี่น้อง ยุงเลยหลายเนาะ โอ้ย พี่น้อง เอา สงสัยฟากนั้นนะ พ่อใหญ่หัก <laughs> นุชคือนุชเปิดกล้อง <laughs> มันแล้วบ่ได้เปิดกล้องพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นบ่เห็นหน่อเลยพี่น้อง เพิ่นกายหน่อ นุชมักแบบซี้เด้อพี่น้อง แท้ใจนุช นี่นะ อ้าย พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย ยังมันเลย ยังมัน พ่อใหญ่ข้ามหน่อนี่พี่น้อง โอ้ย ลืมมีด พี่น้อง เมื่อกี้นี้นุชสิเอาใส่กระถางเด้อ ซ่อมใส่ถัง พี่น้อง นุชจะตัดสิแล้วจึงสิใส่กระถางเด้อ นี่ถังนะ นี่ถัง พี่น้อง มาปอกอยู่บ้าน คลิปปอกต่างหากเด้อพี่น้อง ยุงหลาย นุชสิมาปอกอยู่บ้าน สิ น้อง โอ้ย ยุง ตาย ตุ่มเดียว ใส่ถัง ไปเจอกันอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ ไปเจอกันอยู่บ้าน